มีอะไรกินไหม สวัสดี เราอยู่ที่หาด PMY ระยองนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืน <laughs> ยามเย็นๆ อากาศดีมากครับช่วงนี้ พระจันทร์ ช่วง6 โมงเย็นนะครับ มีนักท่องเที่ยว แล้วก็มีของกิน มีอะไรกินบ้าง กินไม่เรียกเลยวะ เรียกน้อย เราจะเดินไปชมทะเลกันสักครู่ นี่เราไม่ได้มาทะเลนานนะครับ ตั้งแต่โควิด อากาศยามเย็นๆนะครับ เสียงลมดัง ก็มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับช่วงนี้ วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วย หาดทะเล PMY นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ มาถ่ายรูปช่วงหยุดสุดสัปดาห์ เฮ้ย ว้าว มีคนถ่ายรูปด้วย สวยนะครับ หาด PMY ระยองนะครับ นี่ก็เป็นเขื่อน อากาศยามเย็นๆ ก็มีสาวๆถ่ายรูปนะครับ ดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยครับช่วงนี้ จะขึ้นไปถ่ายข้างบน ทะเลสวยมากเลยครับ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ หาด PMY ระยอง ก็มีคนมาถ่ายรูป หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานครับ พักผ่อนสมองครับยามเย็นๆ สำหรับ PMY ก็จะเป็น แหล่งพักผ่อนของนักท่องเที่ยวยามเย็นๆนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้เมือง ผมไม่ค่อยได้มา เพิ่งจะมาครับวันนี้ บรรยากาศยามเย็นก็ดีมาก พระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้า น้ำทะเลใสๆนะครับ เหมาะสำหรับการมานั่งพักผ่อนหย่อนใจมากครับ นี่ครับ ช่วงนี้เริ่มมีนักท่องเที่ยวเยอะ มากนะครับ หลังจากที่ โควิดเริ่มซาซาลงก็ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมา แล้ววันนี้เป็นวันเสาร์ด้วย เดี๋ยวเราจะไป หาอะไรกินต่อ โอเคครับ ที่มีนักท่องเที่ยวเล่นน้ำ ครับ สำหรับคลิปนี้ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เป็นบรรยากาศยามเย็นๆ ฟ้าสวย เราจะไปหาอะไรกินกัน โอเคนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนายทวีออนทัวร์เลยครับ ขอบคุณครับ